สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับอูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอู มีต้นไม้จะมานำเสนอเพื่อนๆอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่สวยมากๆเลยนะคะ มีใบที่สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็คือ ต้นนี้เลยค่ะ เป็น philodendron Birkin นะคะ ต้นนี้เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยลายใบสวยมากเลย ต้นนี้ก็คืออูเพิ่งได้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็คือน้องก็ อยู่ปรับสภาพกับแวดล้อมที่บ้านได้ดีนะคะ ก็คือ มีเริ่มมีใบ ใบนี้ก็คือเพิ่งกำลังจะเริ่มงอกขึ้นมาอีกใบหนึ่งนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็คือลักษณะใบก็คือจะเป็นใบ อ่าประมาณแบบนี้นะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็จะวาดลวดลายเป็นเส้นสีขาวๆนะคะ ลงไปลงบนสีเขียวเข้มอีกทีนึงนะคะ ก็คือสวยมากเลยนะคะ ลักษณะเหมือนกับแบบ เอาเอา พู่กันมามามาเพ้นสีขาวลงบนใบคือสวยมากเลยนะคะ นี่ใบนี้ก็ใบนี้ก็คือชัดมากเลยนะคะ สวยมากๆเลย ลักษณะใบสวยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วน น้องน้องน้องเบอร์กิ้นนะคะก็คือจะวางไว้คืออูเลี้ยงในบ้านนะคะก็คือจะได้แสงแดดในลักษณะแสงแดดจะเป็นแสงแดดลำไรนะคะคือ ไม่ได้เอาน้องมาไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่าแดดข้างนอกแรงมากเลยนะคะ ก็คือน้องอาจจะไม่ได้ชอบแสงแดดแรงๆโดยตรงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ใบน้องไหม้ได้นะคะ ก็คือ วางน้องไว้ในบ้านนะคะ รับแสงรำไรนะคะ ส่วนวัสดุปลูกนะคะ วัสดุปลูกก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่า วัสดุปลูกที่โปร่งนะคะ ก็คือระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่ขังแฉะจนเกินไปนะคะ เวลารดน้ำนะคะ เพราะว่าน้องจะชอบลักษณะก็คือ ชอบชื้นนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชอบแบบแฉะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้คุณคุณต้นน้องเน่าได้นะคะ ก็ลักษณะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วน ส่วนการรดน้ำอูอูเอาน้องไว้ในบ้านใช่ไหมคะ ก็คือก็จะรดประมาณวันเว้นวันหรือสองวันก็คือรดน้ำทีนึงนะคะ เพราะว่าก็จะไม่ได้รดน้ำน้องเยอะมากนะคะ ก็ตอนเช้าๆก็อาจจะเอาฟ็อกซี่มาฉีดสเปรย์ให้น้องแบบรู้สึกชุ่มชื่นแค่นั้นก็พอนะคะ แล้วน้องก็จะอยู่ได้นะคะ ใบน้องสวยมากเลยดูสิ สวยมากเลย ให้ดูใบชัดๆ นี่ นี่ใบนี้ใบนี้ใบนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องให้อูด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปว่าอูจะเอาต้นไม้ต้นไหนมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย